ครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ เรียกว่าเป็นการวิจัยแล้วกันนะครับว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถ ลงดันโรงแรมได้กี่รอบนะครับ แล้วก็ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยว เราจะไปดูกันวันนี้ ซึ่งผมก็ได้ชวนตี้ไปแล้ว3ตัวนะครับ แล้วผมก็จะกดคูณเงินด้วยนะครับ กดไปเลยนะครับ กดแค่ตัวเดียวนะ ตอนนี้ 8:14 เดี๋ยวผมรอเป็น 8:15 นาทีเดี๋ยวผมจะ เริ่มเลยนะครับ กดคูณเงินไปเรียบร้อยแล้ว เงินเรามีอยู่ 1M นะครับ ของเราก็มีเท่านี้นะ เดี๋ยว ชั่วโมงนึงเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง ไปดูแล้ว ไปเลย ลุย เจ็ดลิงเราโหดมากนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามรบกวน ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้ติดตามก็ ขอเลย ขอ1ซับนะครับ <laughs> วันนี้มาทำให้ดูละ1ชั่วโมงเนี่ยได้อะไรบ้าง
Nope.
แบบ ไวๆเลยนะ จบไวเลยทุกรอบนะครับ คนอื่นอาจจะไวกว่าผมก็ได้นะ แต่ผมสามารถไวสุดได้แค่นี้แหละ ไปครับ ยาวๆ อุ๊ย คืออันนี้เราลงแค่3จอนะครับ เราก็อาจจะได้น้อยนิดนึง สำหรับคนที่ลง4จอก็น่าจะได้เยอะกว่านี้
Nope.
ก็ประมาณนึงครับ ไม่ได้ ห่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าได้เยอะกว่าลง3จอนะครับ อาจจะ มาละ ต่อไปเจอตัวตึงอะ เวลาผมเจอมันทีไรนี่โคตรลำบากเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัว สีชมพูเนี่ย โคตรลำบากเลยเจอมัน แต่รอบนี้ชิลครับ <laughs> รอบนี้ชิล
Nope.
รอบนี้ชิล ไปไปไป ผมว่ามันจะไปลำบากไอ้ตรง ตอนตีโจ๊กนี่แหละ ถ้าผมเจอบอสซับก็คือซวย ถ้าเจอแบบบอสปาร์คเนี้ยก็สบายหน่อย เพราะว่ามันโดนทีเดียวตายนะครับ ตู้ ปาด เก็บตังค์เก็บตังค์รวยรวยรวยโอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ยแค่ตรงนี้ก็ 15,000 16,000เท่าไหร่วะ โอ้ย 20,000เลยเฮีย ดูดิ แค่ผมลงตรงนี้ผมก็ได้ 20,000แล้วอะ อันนี้แค่จอเดียวนะครับที่กดเงินนะ จบนี้ตัวหลักก็ประมาณ 27,000 ครับ รวม เงินจบดันด้วยนะครับ รอบหนึ่งประมาณ 27,000 ตัวที่กดเงินนะครับ แล้วเราเดินเก็บเงินด้วยเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย 32,000เลยนี่ไม่ใช่ 27,000 กูบวกยังไงวะ เชด เฮ้ยเจอบอสนี้ด้วยชิวครับ โอ้โหได้โคตรเยอะนะ 32,000เลย ถ้าเราจบ S ได้เราก็ได้อีก 32,000นะครับ โอ้โหไม่ได้วะ ขอโอ้โหผมพลาดว่ะทุกคนไอ้เหี้ยผมพลาดว่ะ กูจะได้เงิน 30,000อยู่แล้วจะได้เงิน 30,000อยู่แล้ว โอ้ โอ้ ห่วย กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ผมทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะ อ๋อ เงิน 30,000กูไอ้เหี้ย บางคนอาจจะไม่ถูกใจนะ <laughs> อาจจะดูขัดใจนิดนึงนะแต่ว่าผมเล่นไม่เก่งนะอันนี้ผมไม่เถียงนะ ผมเข้าขั้นกากเลยอะเนี่ยถ้าผมจบ S เมื่อกี้ผมได้และ 30,000อันนี้ได้ เท่าไหร่เนี่ยระดับ C 25,000นะครับโอ้โห ก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันลดไปตั้ง 6-7 พันเลยอะ
Nope.
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวเรายังมีโอกาสในรอบต่อไปเดี๋ยว ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ไปไวๆเลยนะครับไปดูอีก1ชั่วโมงว่าเราจะได้อะไรนะครับไป
A few moments later.
ไอ้สัส ก็ผมก็ผ่านไปประมาณ เกือบ20นาทีนะครับเราได้มา ในตัวนี้360K นะครับแล้วก็2ตัวนี้ ตัวนี้ 60,000 ตัวนี้ 70,000นะครับ เราได้ประมาณเกือบ 500K แล้วนะ20นาทีนะครับ ถ้า20 นาทีได้ 500K ผมว่า 1 ชั่วโมงนี่เราน่าจะได้ 1.5M น่าจะได้นะครับใช้คำว่าน่าจะนะ
Nope.
เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ เวลาผม ไม่ได้เวลาเท่าเดิมเป๊ะๆทุกรอบนะครับบางรอบผมก็พลาดนะ บางรอบผมก็เล่นพลาดแล้วก็เสียเวลานะครับ บางรอบก็มีสมาธิมีแบบจังหวะเป๊ะนะครับ ก็จบไว แต่เมื่อกี้นี้ผมพลาดส่วนใหญ่ผมจะพลาดครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าพอรู้ skill เฉยๆใบบวก เมียงเอ้ยเก็บใบบวกกับท่านลูกอีฮานี่ เสียดายนะครับใบบวกเป็นหมื่นเลยนะ ไปครับเรารอดูอีกสัก20 นาทีนะครับไป
A few moments later.
โอ้โหสวยแหละทุกคนเจอบอสซับผมลงมา
Nope.
หลายรอบแล้วนะยังไม่เจอเลยเนี่ยเพิ่งจะมาเจอ ถือว่าเราสวยนะครับ โหเรียบร้อยโดนไอ้บอสซับขัด กูจบเอสไม่ได้อะ โอ้เกลียดบอสซับชิบหายเลยว่ะทุกคน ผมต้อง ฆ่ามันก่อนหรือเปล่า โอ้โหแล้วดู เจอบอสซับทีไร1 นาทีอัพตลอดเลยผมอะผมไม่เคย จบมันได้ไวๆเลยบอสซับเนี่ย ผมไม่ไหวกับมันจริงนะ ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยบอสซับเนี่ย มึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ยมึงไม่ไปอยู่ดันมึงวะไอ้เหี้ย กลับดันมึงไปเลยไป กลับไปอยู่ซับนู่นอย่าเข้ามาอยู่ในนี้อุ้ยไม่ตาย เออ โห เกือบ1 นาทีนะครับทุกคนนี่แหละ เสียเวลามากนะครับ <laughs> ไป ดูตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยว ไป ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มานะครับทุกคน รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วผมว่า นะครับ น่าจะรอบสุดท้ายแหละนะครับ เดี๋ยวอีก4 นาทีเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ คิดว่าได้นะ <laughs> ไป ลุยลุย ผมพลาดเยอะมากนะครับผมคือแบบ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะได้เยอะกว่าผมนะ คือผมพลาดบ่อย บ่อยถึงบ่อยมากอะ
Nope.
เวลาเจอโจ๊กเฉลี่ยผมประมาณ40 วิเลยอะ40-30เลยอะ ได้ S นี่นับครั้งได้นะครับ โคตรเสียเวลาเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นที่แบบเก่งๆ หรือว่าใครที่ชำนาญนิดนึงเนี่ย ผมว่าชิลครับ ของผมนี่ ฝีมือก็ไม่มีของก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้เวลาพอสมควรนะ ถ้าของผมแน่นกว่านี้ผมว่าผมน่าจะ จบแบบ ไวๆเลยอะทุกคน ตอนนี้ของผมยังถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ของเยอะมาก เดี๋ยวยังไงเราก็รอดูสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ อีก1นาทีครับทุกคน จะทันไหม จะทันหรือเปล่า1นาทีเนี่ย ขอเลย ขอร้องเลย ขอให้ทันแล้วกันนะ ที่ทันนี่ก็คือคูณเซนนะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ผมเปิดคูณมาผมเสียดายคูณ เฮ้ย กันแตก โอ้ย ผมพลาดว่ะ เฮ้ย ผมพลาดอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ผมพลาด ผมน่าจะเสียคูณเงินแล้วอะทุกคน โอ้โห ไม่ทันเอสว่ะ แต่ทัน15นาทีอยู่ ไม่รู้คูณเงินผมหมดหรือยังนะ น่าจะได้มั้ง ชิบหายละ ได้กันแตกรอบ โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน คูณเงินหมด ไอ้เหี้ย โอ้โห ได้ 8,000 แทนที่จะได้ 20,000 กว่านะครับ จบละ แต่อย่างน้อยเราก็ได้กันแตกมานะครับ รอบสุดท้ายก็ เพิ่มเงินมาอีกนิดนึงเนาะ แทนที่จะได้เยอะกว่านี้นะครับ พลาดจังหวะสุดท้าย <laughs> อีซ้ำไม่ได้นะครับ อีซ้ำไม่ได้ ผมเตะไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมโยกเงินมารวมตัวหลักก่อนนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีว่า เราลงโรงแรม1ชั่วโมงเนี่ย เราได้อะไรบ้างนะครับ ไป โยกเงินแป๊บ ก็ผมก็โยกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สรุปว่าเราลงไป1ชั่วโมงเนี่ย เราได้เงินมาประมาณ 1M นะครับ เชื่อ 1M เองอะชั่วโมงหนึ่ง แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ โยกแล้วหักภาษีอะไรเรียบร้อยนะครับ ได้ประมาณ 1M 20,000 อันนี้คือเฉพาะเงินนะครับ ยังไม่รวม พวกไอเทม เนี่ย ขอบเขียว ขอบฟ้า ขอบขาวนะครับ ยังไม่ได้ขายนะ อยู่ในตัวนี้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ จริงๆเราลงไม่ถึง1ชั่วโมงหรอกเพราะว่าเราเสียเวลากับการเอาของไปเก็บตู้นะครับแล้วก็ โหลดหน้าจออะไรพวกนี้ ก็ตีกลมๆ1ชั่วโมงไปเลยนะครับผมไม่ได้นับเฉพาะเวลาลงดันนะครับก็คือโหลดหน้าจอเอาของไปเก็บตู้อะไรเนี่ยผมนับรวมเลยนะครับ1ชั่วโมง สรุปว่าได้เงินมา M หนึ่งแล้วก็ เรามาดูไอเทมดีกว่า <laughs> ไอเทม ไอ้เหี้ยผมได้มา ลูกแก้วมา6ชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้อีก4ชิ้นอันนี้ชิ้นละ300อันนี้ 3,500 ไม่งั้นก็ 2,000 นี่แหละครับขายได้นะครับ ได้น้อยมากนะครับ ของแทบไม่ตกเลย ลืมนะครับผม เอาบัตรโรงแรมมา20ใบนะครับสรุปว่า1ชั่วโมงเราสามารถลงได้13รอบนะ ใครที่แบบเวลาประมาณผมอะจะได้13รอบ สำหรับคนที่เก่งๆผมว่าน่าจะได้15-16รอบเลยนะครับคนที่แบบ ถึงขั้นที่แบบเซียนอะ ไม่พลาดเลยแม้แต่รอบเดียวนะครับคือผมพลาดเกือบทุกรอบเลย <laughs> ผมพลาดเกือบทุกรอบเลยแล้วครับแล้วก็ เงินที่ได้น้อยผมก็ เพราะผมพลาดด้วยนะครับ ผมไม่ได้ S โจ๊กถึงน่าจะได้ S ประมาณ3รอบเองนะครับ 3-4 รอบนะครับ นอกนั้นก็ได้ A ได้ B ได้ C นะครับแม่งเวลาไม่เท่ากันสักรอบ มันก็เลยได้แค่นี้เนาะ รอบก็ทำได้แค่13นะครับ ส่วนนี้พระเอกของเรามาตอนสุดท้ายพอดีนะครับได้กันแตกมาใบหนึ่งกันแตกตอนนี้ในตลาดประมาณ 200,000 นะครับ ก็บวกเข้าไปเป็น 1.2 อันนี้ก็ประมาณ 15,000 ก็บวกเข้าไปสัก 100,000 แสนนิดๆก็เป็น 1.3 1.3 M นะครับ ที่เราได้มาเนาะ แล้วก็ ถ้ารวมกับ พวกขอบฟ้าขอบเขียวอะไรในตัวเนี่ย3ตัวเนี้ยถ้าเอาไปขายก็จะได้ประมาณอีก 50,000 ถึง 100,000 นะครับก็1ชั่วโมง ตีกลมๆ ของผมนะประมาณ 1.4 ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 M ครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับก็ ดีนะ แต่ว่ามันยังน้อยไปนะครับใครที่แบบ ฝีมือเก่งๆแล้วก็กะจังหวะแม่นๆลงดัน เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะได้เยอะกว่าผมอยู่แล้วนะครับ1ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้เลยครับก็ใครที่ชอบ หรือว่าที่แบบ อยากเป็นกำลังใจให้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ชอบมากๆอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันผมไลฟ์ ตอนนี้ผมไลฟ์ตอนเช้านะครับช่วงประมาณ 8 โมงถึง 11 โมงนะครับเดือนนี้นะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะกลับไปไลฟ์ตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะครับใครที่ อยากมาคอมเมนต์พูดคุยกันเล่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย